พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 20 มกราคม 2564 ครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมกงอานหรือโกอานนะครับ วันนี้ก็จะได้พูดข้อที่ 738 ซ้ำจากเมื่อวานนะครับ เรื่องรีบหนีไปโดยเร็วจากความเห็นผิด จากข้อ 738 จนถึงข้อ 749 นะครับ ข้อ 738 เรียกว่ารีบหนีไปโดยเร็วจากความเห็นผิด ตอนที่ 1 นะครับ อาตมาฮวงโปได้ยินว่า พวกเธอเคยศึกษาสูตร ต่างๆแห่งตรียานทั้ง 12 หมวด สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นแต่เพียงข้อคิดที่เขาระบายกันออกไปพล่อยๆ ตามที่เคยประสบเพราะเคยปากเท่านั้น พวกเธอจะต้องสกัด สลัด ออกไปเสียให้พ้นให้หมดจริงๆดังนั้นพวกเธอสลัดเสียทุกสิ่งที่เคยเรียน ซึ่งมันไม่มีอะไรมากไปกว่าผ้าปูที่นอน ที่เขาปูให้เธอเมื่อคราวเจ็บไข้เท่านั้น มันเป็นไปได้เฉพาะต่อเมื่อพวกเธอได้สลัด ความรู้สึกสำคัญมั่นหมายต่างๆเสียทั้งหมด จนไม่มีอะไรเหลืออยู่ในสภาพ ที่เป็นตัวตนให้ยึดถืออีกต่อไป และเฉพาะ ต่อเมื่อปรากฏการณ์ต่างๆที่แวดล้อมเธอไม่สามารถสกัดกั้นปิดบังเธอได้อีกต่อไป นี่คือข้อที่ 738 นะครับ ต่อไปข้อ 739 ชื่อว่า รีบหนี ไปโดยเร็วจากความเห็นผิด ตอนที่ 2 นะครับ เฉพาะต่อเมื่อพวกเธอได้พรากตัวเองมาเสียจากความคิดอย่างคติทวินิยมได้ตลอดแนว ไม่มีเหลือให้รู้สึกว่า มีคนที่ยังโง่และคนที่ตรัสรู้แล้ว อีกต่อไปจริงๆเท่านั้น ที่พวกเธอจะนำตนขึ้นสู่สมญานามว่า พุทธะผู้อยู่เหนือโลกได้ในที่สุด ด้วยเหตุดังกล่าวนี้จึงมีคำจารึกไว้ว่าการเชื่ออย่างหมอบราบคาบแก้วของพวกเธอนั้นเป็นสิ่งที่ไร้ ผล อีกทั้งต้องรีบหนีไปเสียโดยเร็วจากความเห็นผิด เชื่อผิดทำนองนั้น นี่คือข้อที่739นะครับ ต่อไปข้อ740 จิตหรือความว่างย่อมอยู่เหนือกรรม ตอนที่1นะครับ เนื่องจากจิตเป็นสิ่งที่ไม่อาจถูกแบ่งแยก ให้เป็นนั่นเป็นนี่ได้เลย เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ทั้งหลายที่ปรากฏแก่เธอก็ต้องไม่ถูกแบ่งแยกเป็นชนิดนั้นชนิดนี้ ตามคติทวินิยมหรือทวิลักษณ์โดยเท่าเทียมกัน ความหมายก็คือจิตหรือความว่างแบ่งแยกเป็นส่วนๆไม่ได้ ฉะนั้นจึงไม่มีทางที่จะแบ่งแยกเป็นชนิดนั้นชนิดนี้ จนเกิดมีของคู่ตรงกันข้ามเช่นชนิดดีชนิดชั่วเป็นต้นได้ เพราะฉะนั้น ปรากฏการณ์ทั้งหลายซึ่งธรรมชาติเดิมก็คือจิตนั้น จึงไม่ควรถูกจัดแบ่งเป็นพวก ชั้น จนเกิดเป็นคู่ตรงกันข้ามอย่างเดียวกัน นี่คือข้อที่740นะครับจิตหรือความว่างย่อมอยู่เหนือกรรมตอนที่1ต่อไปข้อ741จิตหรือความว่างย่อมอยู่เหนือกรรมตอนที่2นะครับ การที่เราเห็นหรือรู้สึก เป็นสิ่งสิ่ง และจัดเป็นพวกพวกเป็นคู่คู่นั้น เป็นความหลงผิดเนื่องจากจิตเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการกระทำทั้งปวง กระทำกรรมทั้งปวง ดังนั้นปรากฏการณ์ทั้งหลายก็ต้องเป็นเช่นนั้นด้วย การที่จิตหรือความว่างอยู่เหนือกรรม หมายถึง คือมันไม่มี หมายถึงคือมันไม่ทำกรรมหรือรับผลกรรม ฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏแก่เราทุกสิ่ง ซึ่งมาจากจิตนั้นก็ไม่ควรทำ หรือเป็นเหตุให้เราทำกรรม ไม่ยั่วให้เราทำกรรมไม่เกี่ยวกับความคิดปรุงแต่งไม่สร้างให้เกิดความคิดปรุงแต่ง นี่คือข้อที่741นะครับจิตหรือความว่าง ย่อมอยู่เหนือกรรม จิต หรือความว่างย่อมเหนือกรรมตอนที่2นะครับข้อที่741การที่เราเห็นหรือรู้สึก เป็นสิ่งสิ่งนั้นและจัดเป็นพวกพวกคู่คู่นั้นเป็นความหลงผิดเนื่องจากจิตเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการกระทำกรรมทั้งปวงดังนั้นปรากฏการณ์ทั้งหลายก็ต้องเป็นเช่นนั้นด้วย การที่จิตหรือความว่างอยู่เหนือกรรมหมายถึงมันไม่กระทำการไม่ทำกรรมหรือรับผลกรรม ฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏแก่เราทุกสิ่งซึ่งมาจากจิตนั้นก็ไม่ควรเป็นกรรม หรือเป็นเหตุให้เราทำกรรมไม่ยั่วให้เราทำกรรมไม่เกี่ยวกับความคิดปรุงแต่งไม่สร้างให้เกิดความคิดปรุงแต่งนะครับ ผมย้ำพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อข้อ741ต่อไปข้อ742ปรากฏการณ์ต่างๆถูกสร้างจากจิต ตอนที่1นะครับ ปรากฏการณ์ทุกอย่างตามที่ปรากฏแก่เธอนั้นอยู่นี้ เป็นสิ่งสร้างสรรค์ขึ้นของความคิดปรุงแต่ง สิ่งทุกสิ่งที่เรารู้สึก หรือคิดว่ามันเป็นอะไรนั้น อะไรอะไรต่างๆนั้น เป็นสิ่งที่เราเห็นไปเอง คิดไปเองว่าเป็นเช่นนั้น เพราะความหลงของเราและความมายาของมัน ตัวจริงมันว่าง เพียงแต่ทำให้จิตของเราว่างเพื่อจะได้พบความจริงว่าทุกสิ่งทั้งหมดนั้นเป็นของว่างจริงๆวัตถุหรืออารมณ์ต่างๆที่รู้สึกกันอยู่ทางอายตนะทั้งหลายก็ล้วนแต่เป็นไปอย่างเดียวกันกับปรากฏการณ์ทั้งหลายที่กล่าวมาแล้ว นี่คือปรากฏการณ์ถูกสร้าง จากจิตนะครับจิตหรือพูดอีกในหนึ่งจิตก็สร้างปรากฏการณ์ขึ้นนะครับ ที่เรียกว่าปรากฏการณ์ต่างๆถูกสร้างด้วยจิต จากจิตนะครับ ปรากฏการณ์ทุกอย่างตามที่ปรากฏแก่เธออยู่นี้มันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นของความคิดปรุงแต่ง สิ่งทุกสิ่งที่เรารู้สึก หรือคิดว่ามันเป็นอะไรต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่เราเห็นเองหรือ เองคิดไปเองว่าเป็นเช่นนั้น เพราะความหลงของเราและความเป็นมายาของมัน ตัวจริงมันว่าง ว่างก็คือว่างจากลักษณะและสภาวะนะครับเพียงแต่ ทำให้จิตของเราว่าง เพื่อจะได้พบความจริงว่าทุกสิ่งทั้งหมดนั้นเป็นของว่างจริงๆวัตถุหรืออารมณ์ต่างๆที่รู้สึกกันอยู่ทาง เพียงแต่ทำให้จิตของเราว่างเพื่อจะได้พบกับความจริงที่ว่าทุกสิ่งทั้งหมดเป็นของว่างจริงๆวัตถุหรืออารมณ์ต่างๆที่รู้สึกกันอยู่ทางอายตนะทั้งหลาย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอย่างเดียวกันกับปรากฏการณ์ทั้งหลายที่กล่าวแล้วนะครับ นี่คือข้อที่742ต่อไป743ปรากฏการณ์ต่างๆถูกสร้างจากจิต ต่อนะครับ เป็นตอนที่สอง ไม่ว่ามันจะอยู่ในจำพวกไหน กี่แสนจำพวกก็ตาม ความว่างอันใหญ่หลวงที่ครอบงำสิ่งทั้งปวงอยู่ทุก ทิศทุกทางนั้น เป็นเนื้อแท้อันเดียวกันกับจิตนั้น และเนื่องจากจิตนั้นเป็นสิ่งไม่อาจแบ่งแยกออกเป็นส่วนๆได้ ตามธรรมชาติในตัวมันเอง ดังนั้นสิ่งต่างๆทุกสิ่งจึงต้องเป็นเช่นนั้นด้วย ความว่างหรือจิตนั้นแบ่งออกเป็นส่วนๆไม่ได้ เมื่อสิ่งต่างๆความจริงเป็นของว่าง ก็ให้มันว่าง เป็นอันเดียวกันหมด ไม่ควรไปแบ่งแยกเป็นส่วนๆ เช่นแบ่งแยกเป็นส่วนดีส่วนชั่วเป็นต้น นี่คือ743นะครับ ปรากฏการณ์ต่างๆถูกสร้างจากจิต ตอนที่สองนะครับ ต่อไป774 744ไม่มีความมีความเป็นหรือไม่มีไม่เป็นแต่อย่างใดนะครับ ความมีความเป็น นานาชนิดที่ปรากฏแก่พวกเธอว่ามัน ต่างๆกันนั้น มันเป็นเพียงเพราะความสำคัญมั่นหมาย ของเธอต่างหาก ที่ต่างกันอยู่ในตัวมันเองแล้วไป ทำให้รู้สึกต่อสิ่งทั้งหลาย ว่าต่างก็กันนานาชนิด ทำนองเดียวกันกับ สีสันต่างๆของอาหารทิพย์ของพวกเทวดา ที่เขากล่าวกันว่ามีต่างๆกัน ตาม ควรแก่บุญกุศลของ พวกเทวดาองค์หนึ่งๆส่วนอนุตตรสัมโพธิญาณสัมโพธินั้น เป็นของว่างนะครับ ขอเริ่มข้อ744ใหม่นะครับไม่มีความมีไม่มีความไม่มีไม่เป็นแต่อย่างใด ความมีความเป็นนานาชนิดที่ปรากฏแก่พวกเธอว่ามันต่างกันนั้น มันเป็นเพราะความสำคัญ มั่นหมายของเธอเองต่างหากที่ต่างกันอยู่ในตัวมัน แล้วไปทำให้รู้สึกต่อสิ่งทั้งหลายว่าต่างกันนานาชนิด ทำนองเดียวกันกับสีสันต่างๆของดวงอาทิตย์ติดกับดัก ทำนองเดียวกับสีสันต่างๆของแล้วไปทำให้รู้สึกต่อสิ่งทั้งปวงว่าต่างกันนานาชนิดทำนองเดียวกัน กับสีสันต่างๆของอาหารทิพย์ของพวกเทวดาที่เขากล่าวกันว่ามีต่างๆกันตามควรแก่ บุญกุศลของพวกเทวดาองค์หนึ่งๆส่วนอนุตตรสัมโพธิ นั้น เป็นชื่อของการเห็นแจ้งว่า <coughs> บรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายในสากลจักรวาลนั้นตามความจริงแล้วท่านมิได้มีลักษณะและแห่งความเป็นพุทธเจ้าอะไรอะไรเลยนะครับ นี่คือข้อที่744ชื่อว่าไม่มีความมีความเป็นหรือไม่มีไม่เป็นแต่อย่างใดนะครับ ต่อไปข้อ745สิ่งใดก็ตามที่มีรูปสิ่งนั้นเป็นมายา สิ่งใดที่มีรูปสิ่งนั้นเป็นมายานะครับ ลักษณะของรูปกายที่สำคัญ ระบุกันว่ามี32ประการ ก็เป็นแต่เพียงสักว่าลักษณะของรูปสิ่งใดก็ตามที่มีรูปสิ่งนั้นก็เป็นมายา อุดมพระ 80 ประการนั้น ก็ยังตกอยู่ในวงของสสารหรือวัตถุ อยู่นั่นเอง ผู้ใดก็ตามสำคัญว่าตัวตนมีอยู่ในสสาร ก็เป็นผู้ที่กำลังเดิน ผิดทาง ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถแก้เข้าใจเรื่องของตถาคตเจ้าได้อย่างถูกต้องเลย มีหนทางแต่ทางเดียวของพวกเอกยานเท่านั้น ไม่มีทางที่สองที่สามเว้นเสียแต่ทางหลายๆแบบ ที่พระเจ้าท่านได้ใช้แต่เพียงฐานะเป็นอุบายล้วนๆ เพื่อปลดเปลื้องสัตว์ที่จมอยู่ในความหลงผิด เต็มที่เท่านั้น นี่คือข้อที่745สิ่งใดก็ตามมีรูปสิ่งนั้นเป็นมายา ต่อไปข้อ746ความหลงผิด ชนิดต่างๆ ความหลงผิด ชนิดต่างๆตอนที่หนึ่งนะครับ คำอุปมานั้นมุ่งหมายที่จะป้องกันพวกเธอเสียจากการคิด ว่าพุทธะและสามัญญสัตว์ทั้งหลายนั้นมีตัวตนอยู่มากมายแล้ว เธอก็จะตกไปสู่ความหลงผิดแห่งความมีอยู่อย่างแตกต่างเป็นพิเศษนั่นเอง ข้อนี้เป็นคำเตือนที่ต่อต้านความคิดที่ว่า ตัวตนมีอยู่หรือ ไม่มีอยู่ ความหลงผิดชนิดต่างๆตอนที่1นะครับข้อที่746คำอุปมานั้นมุ่งหมายที่จะป้องกันพวกเธอเสียจากการคิด ว่าพุทธมัญญสัตว์ทั้งหลายนั้น มีตัวตนอยู่มากมายแล้วเธอก็จะตกไปสู่ความหลงผิดแห่งความมีอยู่อย่างแตกต่างกันเป็นพิเศษนั่นเอง ข้อนี้เป็นคำเตือนที่ต่อต้านความจริงที่ว่า ตัวตนมีอยู่หรือไม่มีอยู่เพราะ คิดเช่นนี้จึงตกไปสู่ความผิดพลาดแห่งความคิด ว่ามีอยู่อย่างแตกต่างเป็นพิเศษและทั้งเพื่อต่อต้านความคิดที่ว่ามีบุคคลที่ยังโง่อยู่และบุคคลที่ตรัสรู้แล้ว ซึ่งเพราะคิดเช่นนั้น จึงตกไปสู่ความหลงผิดชนิดเดียวกับที่กล่าวมาแล้ว นี่คือข้อที่746ต่อไป747ความหลงผิดชนิดต่างๆนะครับตอนที่2มีได้แต่คนที่สามารถเปลื้องตนเองออกมาเสียจากความคิดทำนองนั้นโดยสิ้นเชิงเท่านั้น ที่จะสามารถมีกายแห่งอนัตตาภาวะได้ ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเรียกได้ว่าเป็นความเห็นผิด ผู้ถือลัทธิผิดๆเช่นนั้น ก็ย่อมยินดีในการทวีความจริงใจ แก่พวกเขา ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเรียกได้ว่าเป็นความเห็นผิดผู้ถือลัทธิผิดเช่นนี้ย่อมยินดีในการ ทวีความคิดปรุงแต่งแต่พระโพธิสัตว์ยังคงเงียบอยู่ท่ามกลางฝูงชนจำนวนนี้ทั้งหมด <coughs> นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับว่า ความหลงผิดที่ต่างๆตอนที่2นะครับ ก็อ่านใหม่อีกรอบครับมีได้แต่คนที่สามารถเปลื้องตนออกมาเสียจากความคิดทำนองนั้นโดยสิ้นเชิงเท่านั้นที่จะสามารถมีกายแห่งอนันตภาวะได้ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเรียกได้ว่าเป็นความเห็นผิด ผู้ถือลัทธิผิดผิดเช่นนั้นย่อมยินดีในการทวีความคิดปรุงแต่งแต่พระโพธิสัตว์ยังคงนิ่งเงียบอยู่ท่ามกลางฝูงชนจำนวนนี้ทั้งหมด ต่อไปข้อสุดท้ายคือข้อที่10นะครับ หรือข้อที่11ชื่อว่า7ชื่อว่าโดยความเป็นความว่างอย่างเดียวกันตอนที่1นะครับ คำว่าตถาคตาตถาคตหมายถึงตถาตา คือความเป็นตามที่เป็นจริงๆทั้งของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ปรากฏให้เราเห็น เพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวไว้ว่า พระเมตไตร ก็เป็นเช่นนั้นมุนีและปราชญ์ทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นตถาคตา ตถาตา ข้อ748นะครับ โดยความเป็นความว่างอย่างเดียวกันนะครับ พระเมตไตรก็เป็นเช่นนั้นมุนีและปราชญ์ทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นตถาคตามิได้มีอยู่ ในสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหรืออาจจะสลายลงตถาตามิได้มีอยู่ในสิ่งที่มองเห็นได้หรือฟังได้ยินได้มงกุฎแห่งพระเศียรของพระตถาคตนั้น เป็นเพียงความคิดที่ผู้กล่าวได้เล็งถึงภาวะแห่งความสมบูรณ์ นี่คือข้อที่748นะครับต่อไปข้อสุดท้ายเพิ่มอีกข้อหนึ่งเพราะมันเกี่ยวพัน อยู่นะครับก็คือข้อ749โดยความเป็นความว่างอย่างเดียวกัน เป็นตอนที่2นะครับ ภาวะแห่งความสมบูรณ์นั้นมันไม่ใช่ความสมบูรณ์ชนิดที่พวกเธอจะรู้สึกต่อมันได้ทางอายตนะ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับฉะนั้นพวกเธออย่าได้ตกลงไปสู่ความคิดปรุงแต่งเรื่องความสมบูรณ์ ตามความคิดว่ามีตัวตนเลยยิ่งกว่านั้นมันยังมีอีกว่าพุทธกายหรือสิ่งสูงสุดนั้นย่อมอยู่เหนือการกระทำทั้งปวง ซึ่งไม่ใช่ ทั้งปวงซึ่งเป็นไปในทางการก่อรูปต่างๆนะครับนี่คือข้อที่11นะครับ ซึ่งมันเกี่ยวพันกับข้อที่10เมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับว่า โดยความเป็นความว่างอย่างเดียวกันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ผมก็ได้ อ่าน หลักสูตรพระสูตร ของปรมาจารย์ฮวงโปนะครับซึ่งท่านพุทธทาสแปล ได้ข้อที่749นะครับ เอาละครับ เช่นเคยครับท่านที่สงสัยไม่เข้าใจอยากจะสอบถามอยากจะสนทนาธรรมนะครับผมยินดีที่จะตอบคำถาม ชี้แจงแถลงไข ทำความเข้าใจกับท่านนะครับในเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายเซนหรือนิกายฌานหรือฌานทยานะนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ยุติเพียงแค่นี้สำหรับผู้ที่สนใจต้องการ ติดต่อกับผมก็หมายเลขโทรศัพท์ 0891260689 นะครับและ 025133279 02939746 นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ